พี่อ้วงภูมิธรรมครับ
อา
นะฮะนักเลงข้าวเก่า
<chuckles>
ต้องเรียกว่านักเลงข้าวเก่า
เขามีแต่นักเลงเก่านี่นักเลงข้าวเก่าเหรอ
นักเลงข้าวเก่านะครับบอกนะครับว่าเตรียมเปิดประมูลข้าวในคลัง
เออ
หนึ่งจุดห้า หมื่นตันนะครับ
ครับ
หลังจากผลการตรวจสอบคุณภาพข้าวของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และแลบภาคเอกชนเนี่ยผลตรวจสอบออกมาแล้วนะครับว่าไม่มีสารตกค้างนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับที่จะนำออกสู่ตลาดได้
เออ ครับ
และทุกคนมีสิทธิ์เข้าประมูลครับ
ถูกต้องครับผมพี่อ้วงบอกแล้วว่าผมดีใจที่ดราม่าเรื่องข้าวจบลงจบแล้วเหรอครับ
อืม
คุณผู้ชมรู้ตัวไหมครับว่าดราม่าเรื่องข้าวจบแล้วนะครับผมผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะเนี่ยและยังบอกต่อด้วยนะครับว่าทุกฝ่ายมุ่งเรื่องประโยชน์ให้ประเทศชาติเมื่อได้พิสูจน์แล้วยังออกมาพูดอาจไม่ดีต่อข้าวไทยก็อย่าทำเลย
อืม
<laughs>
โอ้โหที่พูดคุยในวงการก็มีหลายรายสนใจเสนอซื้อ
อืม
เป็นไงครับ
นี่ส่วนตัวไม่อยากให้แยกด้วยว่าต้องประมูลเพื่อส่งออกให้ระบายทั่วไปจะส่งออกใช้ในประเทศเข้าอุตสาหกรรมก็ได้หมดเลย
เอ๊ะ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 ไม่ตรงกับที่พูดไว้ไหมนะ
เดี๋ยวนะ
พี่อะตอมพี่อะตอมเข้าเลยอ่ะเอ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เหมือนที่พูดกันไว้นี่นานี่
เออ
เอ๊ะไม่ตรงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคำว่าให้ระบายทั่วไปจะส่งออกใช้ในประเทศเข้าอุตสาหกรรมก็ได้หมด
ได้หมด
เออเอ้ยไม่ตรงนะเข้าใจว่าที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้คือเคยบอกคนอื่นแล้วก็สั่งสอนคนอื่นว่าอย่าจินตนาการเยอะไม่ใช่เหรอครับที่บอกว่าอย่าไปจินตนาการเยอะ
เอา เอา
ข้าวเหล่านี้เนี่ยขายออกไปยังประเทศแอฟริกาอยู่แล้วคนในประเทศไทยไม่ได้กินอย่าดราม่าเยอะ
อืม
เอ้ย
เอาไงครับ
ไม่ตรงนะ
เอาละโว
เว้ย้แปลกใจจังเลยอะ
ย เอาละโว้ยอืม
พี่อ้วนก็บอกต่อนะครับว่าผมเชื่อว่าผู้ประมูลทุกคนที่เข้ามาประมูลมีแผนแล้วว่าจะนำข้าวไปใช้ในแบบใดราคาเท่าไหร่ตลาดที่ชัดเจนแล้วก็คือตลาดข้าวแอฟริกาที่นิยมทานข้าวเก่าและจำนวนข้าวที่จะระบาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันจำนวนไม่เยอะนะฮะจำนวนไม่เยอะหากเทียบกับการส่งออกในแต่ละปีเชื่อว่ารายได้ในการประมูลครั้งนี้จะอยู่ในราคาที่ดีไม่ใช่ขายข้าว สี่ถึงห้า บาทเสมือนเป็นข้าวเน่า
อืม
เอ้า
มาอีกละ สี่ห้า บาท
เอ้า
แต่คือนี่ขยี้ทุกวันเลยนะคุณผู้ชมคือทุกครั้งที่มีการพูดเรื่องเรื่องข้าวสิบปีอะไรต่างๆเหล่านี้
เออ ใช่
ต้องแวะตลอดว่าเอ้ยเนี่ยตอนรัฐบาลที่แล้วขายแบบห้าบาท
ขายข้าวเน่า
สี่ห้าบาท
ได้ราคานี้สี่ห้าบาท
เออห้าบาท ดูสิของเรานี่แบบโอ้โหใช่ไหมตอนนั้นที่พูดว่าสิบห้าบาทอะไรแบบนี้
เออ เออ อืม
นี่คืออยากรู้เหมือนกันนะครับคือเวลาพูดกับหน้าสื่อเวลามีไมค์มาจ่อพูดตลอดเลยข้าวเน่าห้าบาทข้าวเน่าห้าบาทดูสิขายตอนนั้นห้าบาทห้าบาทห้าบาท
เออ
อะไรแบบนี้
เออ
ถามจริงไอ้ที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่เนี่ย ก็เห็นกันเจอกันทุกอังคารอะไรอย่างเงี้ยได้พูดไหมหันไปพูดเฮ้ยเมื่อก่อนขายได้ห้าบาท <laughs> ทำไหมอะ ทำไหมเฮ้ยได้ห้าบาทเอ้ย
เอา
ดึงสิบห้าบาท
เอาแบบเละเละ
เออ
เอาแบบอยู่อยู่ตรงหน้าสื่อก่อนอยู่ตรงหน้าสื่อถ้าพูดกับสื่อพูดยังไง
เออ เออก็แบบโหไม่เหมือนตอนรัฐบาลเก่านะก็ได้
เออ
แบบขายเป็นข้าวเน่าราคาห้าบาทครับอืม
ถ้าเป็นเราเราขายได้เท่าไหร่นะอันนี้ที่คาดการไว้
อืม นี่เราได้สิบห้า
สิบห้าบาท
อย่างน้อยๆสิบห้าครับอืม
เออคุณก็เลยสงสัยว่าเวลาอยู่ใกล้ๆกันได้สะกิดกันแล้วพูดยังไงบ้างไหมนะ
ครับ อืม เออ ห้าบาทเว้ย ทำแบบกูไม่ได้กระจอกอะไรเงี้ยมึงทำไหมทำไหมพูดอยู่นั่นน่ะหน้าสื่อพูดจัง
โอ้ หน้าสื่อเนี่ยเอาแบบให้ประชาชนรับรู้ว่าแบบเฮ้ยแบบกูอย่างงู้นอย่างนี้เราก็
หล่อ
เออ
เลยสงสัยไปที่คุณจอยจริงๆแบบ
อืม
เวลาอยู่ใกล้ๆกันอะ
อืม
ไม่สะกิดถามกันบ้างเหรอหน้าสื่อนี่เอาจัง
เออ
เวลานั่งใกล้ๆกันไม่สะกิดถามว่าฮือไม่มีเลยเหรอ
โอ้จริงๆเลยคุณผู้ชมอืมนะฮะอ่ะก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยู่วงในก็เล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่าเออเขาได้พูดกันไหม
<laughs> อ่า
ดูคลิปจบแล้วแล้วอยากสนับสนุนพวกเรานะครับกดดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วโทรออกนะครับย้ำอีกครั้งครับดอกจันสี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็โทรออกนะครับมาเป็นผู้สนับสนุนมาเป็น member กับ Daily Topics กันนะครับ